สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่3นะคะ วิ่ง9แล้วก็วิ่ง8นะคะ ก็จะเข้านะคะ8008นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ ก็จะเข้าชุดตัวรองนะคะสำหรับ8008นะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดวันที่17นะคะ เดือนเมษายน 2566 นะคะ ตัวเด่นนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่8นะคะ วิ่ง9แล้วก็วิ่ง1นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับ8นะคะแอดก็จะให้8008 8228 8338แล้วก็8778นะคะ สำหรับ9นะคะแอดก็จะให้9119 9339 9559แล้วก็9669นะคะ สำหรับ1นะคะแอดก็จะให้1001 1221 1771 แล้วก็1881นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ8นะคะแอดก็จะชอบ8228แล้วก็8338นะคะ80กับ87ก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับ9นะคะแอดก็จะชอบ93 93กับ95นะคะ91กับ96ก็เป็นตัวรองนะคะ1นะคะแอดก็จะชอบ10 1001แล้วก็1771นะคะ12กับ18ก็เป็นตัวรองนะคะ รองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้88 99แล้วก็11นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้883 695 610ก็017นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะก็จะมี8228 8338 9339 9559 1001 แล้วก็1771นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมี8008 8778 9119 9669 1221แล้วก็1881นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่17นะคะเดือนเมษายน2566นะคะ ใครที่ชอบตัวเด่นก็ตามได้นะคะหรือชอบตัวรองก็ตามได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง FC เก่านะคะและ FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ